บ่ได้ง่ายๆนะ นี่ อู้ตาย อู้ตายแล้วครับ โอ้ยชีวิต
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated.
เอากระโดด
And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
รอเสียงอะไรกลัวจะตัดได้ ก็สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มาออกหมาย ชั่วโมงผมมึงก่อนมืดพะโล 9:18 นาทีครับ เพราะว่าฝนลิ่นนะครับพายุเข้าพายุว่าซั่นคลิปผมก็หาทุกมื้อครับแต่ก็บ่ได้ลงทุกมื้อนะครับเพราะว่าคนเบิ่งบ่หลายนะก็ต้องดองไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปธุระพอได้มีคลิปลงนะครับประมาณนั้นแต่มื้อนี้ออกหมายเช้าอยู่ครับจั่งใดก็มารอชมผลงานนะครับกับบักบัวมานนะตอนมาเมื่อกี้ก็อ้ายเขาเจ้าก็เอามาป่นแหน่เด้อเพิ่นว่าโอ้อ้ายผมนี่ล่ะชีวิต <laughs> ไปหมายถึงยิงเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มานะเดี๋ยวโอ้สายผมแบบคุยอยู่ดีนะครับคือตัวใหม่ได้แนวนึงเดียวเอาไปเล่นปลาบัวเมื่อวานนี่ผมใส่ใบริ้วใหม่นะใบริ้วของไอ้หมูหลุมนี่ตัวดัด <laughs> นี่ลองมันน่าสิดังดีบ่แต่ผมก็สิดัดคมเบ็ดลงนะครับเพราะมันติดสบายครับยางมันอ่อนนะดัดเกสรลงนิดนึงนะยางมันอ่อนผมว่ามันอยากติดเร็วๆอยู่ติดหญ้าเร็วจัดเลยล่ะสิดัดลงนะจะได้กระบัดติดครับเสื้อผมเฮ็ดแบบนี้ทุกโตยกเว้นหมูหลุม <laughs> เพราะว่าหมูหลุมมันบ่ได้ติดมือนะน้ำหนักเขาบ่บอกว่ากี่กรัมนะน้ำหนักบ่บอกเลยในกล่องก็บ่บอกแพ็กกิ้งก็บ่ได้บอกลองมานี่ครับจักสิเป็นจั่งใดครับแอคชั่นใส่ใบริ้วนี่เดี๋ยวถ้าบ่คือผมจะสิถอดออกนะเหลี่ยมนี่แหล้วไปตะโดนก็บ่กินจักเทื่อ โอ้ย มันก็ที่หนึ่งเลยครับนี่ ลอยแบบตรงจัดเลยแหละ ดีขึ้นน้ำเร็วกว่าเก่านะ มันก็ที่หนึ่งเลยแหละ ใส่ใบเคาะหน่อยๆเข้าไป แบบเป็นตาโดนใส่โล่แฮงครับ หมายหานี่ เฮ้ย ลอยโคตรดีครับ ลองตีเช็คไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ กว่าจะกัดโดนนะ เนี่ยตัวน้อยๆครับ นี่ ยำโพดนานนะครับ <laughs> แต้มแรกครับนี่ เห็นบ่ ดัดเกสรลงกันเรียบร้อยคือเก่าครับ คนที่บอกว่าวัดบ่ติดให้เปิดเกสร ผมบ่เคยเปิดจักเทื่อครับ ว่าบ่ติดนี่ขึ้นอยู่กับเจ้าของครับ <laughs> กับจังหวะการกัดของปลานะ บ่ต้องเกี่ยวกับเหยื่อกับหยังหรอกครับ ถ้าเปิดเกสรขึ้นมันก็ติดสวะครับ ผมมีแต่ดัดลงนี่ ก็เรียบร้อยคือเก่า แต้มแรกครับ แบบใส่ตุ่มๆเลยบ่วะ เรียบร้อยครับ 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 เอ้า หลุด ว่าแต่บ่อยู่ที่แรก ก็เลยบ่วัด หลุดจ้ำ น้อยแฮง โอ้ยเนาะ โอ้ย ตีไม้กับกันยากครับทางนั้น ทางที่ผมสิมานี่ล่ะ ทางเส้นเดียวกันกับได้ปลาน่ะ มานี่ก็คิดว่าสิโดนอยู่นะมื้อนี้ คิดว่ามื้อนี้ต้องโดนนะครับ ข้ามมากับสองใบหลิวนะครับวันนี้ เจ้าจะไม่กินจริงๆเลย โอ้ย หนาว นี่ครับ จนบ่ได้วัดเว้ย มันไปเองเลยครับ มันกัดปุ๊บมันกระโดดออกเอง ไม่ติดเลยครับ <laughs> บ่ได้วัดเลยเมื่อกี้ โพดแฮง กินแล้วไปเองเลยหมอ เนี่ยหญ้าเขียวๆนี่ สัตว์ตูม ใส่แยงกัด ไปใส่เบิดวะ มันเข้าไปกินเบิดแล้วบ่ บ่ได้ง่ายๆนะ นี่ อุ๊ย บ่ได้ง่ายๆนะ บ่ได้ง่ายๆนะ นี่ อู้ตาย โอ้ยตายแล้วครับ โอ้ยชีวิต บ่น่าดอกเจ้าเอ้ย เรียบร้อยเลยครับกินได้ตายเลย แต้ม3ครับ ดัดคมเบ็ดครับอยู่เรียบร้อยแล้วตาตัวนี้ โอ้ โอ้ชีวิตกินปุ๊บตายเลย โอ้ยไป ต่อครับต่อ มันโผดไปแหม <laughs> มาได้คอยนึงเว้ย โอ้ย กินปุ๊บตายเลย เขาบ่ตามรถก็บ่ตายดอกเมื่อกี้เขาเล่นรอรถ เขาเล่นรอรถ เขาเล่นรอรถ ร้อยครับใส่นี่สวย แต้ม4ครับ ใส่นี่สวยอยู่เห็นมันขึ้นอยู่ ซ้ำนี่พอดีสวยๆทอดๆกินนี่ เป็นแต้มครับดัดคมเบ็ด ครับมานี่ โอ้ มีแต่ใบบัวไผเฮ็ดหยังวะ โอ้ยไปได้ก็ติดเลย มีแต่ตุ่มจัดเลยครับริม <laughs> ไม่เดียว <laughs> ไม่เดียวครับ <laughs> แห้งจังเลยโอ้ยแต้มที่5ครับ <laughs> โอ้ มานี่ก็มีตัวน้อยคือกันครับ บ่ค่อยตีครับ ลองเบิ่งเผื่อมันกัด แต่ก็มีตัวน้อยๆอยู่ดอก น่ะเห็นบ่ <laughs> มีแต่ตัวน้อยๆอยู่บ่ สิมาเบิ่งไม้นี่กับไม้ให้หน้านี่ แต้มที่6ครับ <laughs> ใส่ซ้ำเหยื่อครับ งามแล้ว เคยได้แต่ปลาขอ โอ้ยตาม โอ้ยจุกเพลงซะเลย งามตี้ <laughs> ปลาไอ้ปอกตี้ครับ ไม้นั่นก็บ่มีหม่องตี ไปมาละ แต้ม 7 ครับนี่ เป็นแต้มนะ มันก็น่าโดนนะครับ แต่มันอยู่ในป่า บ่ติดป่า แต่ผมตีแต่ฝั่งทางบน ฝั่งทางทาง ตีมัน ผมว่าสิกัดบ่นะ ตีมาจั่งซี้ อู้ย กัด ต้องเบิ่ง ก็ยังกัดกันเต็มอยู่ในป่า อุ้ย บ่โดน บ่เห็นเว้ย โอ้ย พัดไปเรื่อย ลมก็ได้ บ่ได้ถือเบ็ด เรียบร้อยครับ ตีไม้เดียว นี่ปิดกล้อง กัดเลย เอา โอ้ โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว แต้ม 8 ครับ โอ้ ติดดีคักแท้ แต้ม 8 ครับ เก็บ ปิดกล้องตีไม้เดียว เหมือนเดิม กัดเฉย มานี่ก็เป็นน้ำหม่องห้วยลงน้ำมาดิ โอ้ <laughs> อย่าของเลย อุ้ย อุ้ย ขึ้นใหญ่เว้ย มีอาการอยู่เมื่อกี้นี่ แห่งพักไปไหนได้ แห่งพักอันนี้อยู่ พักเกษตรอยู่ แต่ก็ตีไปคือเก่า บ่ตีไปโอกาสได้ตัวก็บ่มีนะ ถ้าบ่ตีไปก็ได้ ถือว่าก็กัดยากอยู่ ไม้นี่กัดอยู่แต่ก่อนปลาปอก กัดดีอยู่ ยับๆ เลย น้ำมันขุ่นเดียวเลย น้ำบ่งาม น้ำค่อยลง มีซ้ำได้แล้ว ขึ้นอยู่ปลาเมื่อกี้ก็บ่กัด บ่โดน เรียบร้อย บ่โดน บ่โดน เรียบร้อย โป่งเลยตี กัดอย่างใหญ่นะครับ <laughs> ไอ้ปอก แต้มที่ 9 ครับ ปอก ปลาขึ้น อุ้ย ปลาหลายครับ ปลาหลาย ตัวเทื่อมาตีบ่กัดครับ มื้อนี้ลองแวะมาเบิ่งนะ จริงๆ สิตีเมื่อวานนะครับ อุ้ย กัด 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 เห็นคน อุ้ย บ่โดน เห็นคนยืนเต็มเลยบ่ตี คนหลายๆ ผมบ่มักตีนะ มักตีแบบเงียบๆ ชิวๆ อุ้ย ตีไม้เดียวกินเลยเว้ยเมื่อกี้ ร้อยครับ โอ้ ใส่ดีละ ใส่ดีแล้ว บ่เคยได้อีกโตเลยครับฝั่งนี้ จะไปตีฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้นก็บ่เคยได้นะ มันน่าจะไหลมาทางนี้เบิดนะ คือกัน เป็นจั่งใด <laughs> สองไม้ซะ แต้มที่ 10 ครับ ใส่สวยอยู่ กัดซะเมื่อกี้ขนาดบ่ได้ส่งเลยเด้ จนได้เอาคีมปลดออก หาบ่ได้ กัดยากจัด โอ้ ปลดยากจัด ขนาดบ่ได้ส่งนะ ปานบ่ใส่เลย ซึ่งมันอยู่ข้างหน้า แต่ก่อนนะบ่กัดเลยอะ ว่าตีจักเทื่อ สองสามเทื่อนี่ล่ะ ผักบุ้งบ่ได้ปานนี้ครับ ว่าตีแต่ก่อน บ่โดน ตาม ตาม ตบ ตบ โอ้ย บ่ใหญ่เว้ย ขึ้นอยู่นี่ใหญ่นะ ขึ้นอยู่นี่นะ นี่ บิน ขึ้นอยู่นี่ใหญ่ ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่ใหญ่นะ ขึ้นอยู่นี่นะ นี่ บิน บินสิครับ แต้มที่ 11 ครับ โอ้ เป็นแต้ม อ๋อครับ โดนอีกแค่ อันนี้ก็โดนอีกผมว่า ปลาหลายครับ มันตาม คิดอย่างเดียวเหยื่อมัน ถ้ามันปีนท้องมันตายแล้วนะ ถ้าหงายท้องนี่คือจบเฮครับ <laughs> ติดสวะ น้องโด่งเป็นตาตุ่มครับเว้ย บิน เฮ้ย ไปแล้ว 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 สองครับ <laughs> มันบินมันหลุดไป โอ้ เอ้า ครับ โดนแท้ โดนอีแท้ เอา ได้บ่ต่ำกว่าสองครับ โดนอีแท้นะ เชื่อผมบ่ ตามอีกแล้ว ได้บ่ต่ำกว่าสองโตอีกเนาะ เอาเบิ่งดอกนี่สิได้โต มีอาการตัวหนึ่ง นี่ได้ใส่ซ้ำกันนะผมว่า ปลาหมองเดียวกัน ใส่ซ้ำผมได้ที่แหลกน่าจะมีอยู่ เห็นมันขึ้นอยู่ ไปตัวแรกเลย อุ้ย วัดเร็วเกิน บางที่ เพราะนั้นโดนอยู่วัดนะ ต้องโดนอีกแล้วละ กัดบ่โดนต้องกัดอีกแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่แปลกหลงๆบ่เอานี่ โอ้ ดูดีเดียว 13 หรือ 14 วะ 14 บ่ เดี๋ยวผมบ่แน่ใจ 14 มั่งมึงก่อน ครับ เมื่อกี้ 13 กับเมื่อกี้ 13 แต้มที่ 13 เอาอีกแท้ละ โอ้ย คันหลังลงนี่คือตายเองวะ 14 แต้มนี่นะ บ่กัดเลย ไปไกลๆ เป็นตากัดจัดเลย 14 ครับ ของแท้ตัวนี้ ไอ้ปอก แห้งหน่อยแห้งครับ สำคัญเบ็ดเหนียว โอ้ย ได้ไม้นี่จักตัวนะ ห้าแล้วครับ ห้าหรือหกมื้อนี่ ห้า 14 แล้ว ตัวใหญ่มีให้บ่กัดอยู่หั่นนะ เอ้า กัดอีกแล้ว <laughs> 15 ครับ โอ้โห กัดใหม่ต่อใหม่เลยเว้ย เรียบร้อยครับ 15 ครับ เดี๋ยวไปเอาไม้ดีกว่า ย่างไปทางนั้น โอ้ย เกี่ยวอะไรเลย ทำเป็นท่อน้ำเนี่ยครับ ปลาชุ่มเลยครับ โอ้ เขาเฮ็ดใหม่นะครับนี่ ฝั่งนั้นนะ ผมมาตีบ่กัดแหม ตะเข้านะ ตะเข้าผมมาตีนะ หลายเทื่อแล้ว แต่บ่กัดจักเทื่อนี่ เป็นตาโดนอยู่นี่ โอ้ยแปลนดีแล้วมันเรียบร้อยแท้ละผมบอกเลย สวยปานนี้ มีใส่ไงครับผมมา ปลาขอบต้องฝูงครับ เพราะบ่เคยโดนปลาเลยตามนะ แอคชั่น โคตรเหลานะครับ2ใบ นี่แต่ปอกแถวๆนี้ นี่แต่ปอกครับ ลองนาของจริงครับ <laughs> ลองข้างหน้าของจริงครับลองนี้ยังเอ้าหามันขึ้นสายไฟลองนี้ โอ้ย อุตส่าห์ตีฝากสมอเด้อที่แรกผมก็ตีข้างขวาอย่าลืมบ่พ่อ เดี๋ยวผมตีข้างนี้ <laughs> อู้น้อยแห้งครับ นี่นะเก็บคือเก่าครับแต้มที่16มา เป็นแต้มเฮา ย่างไปเรื่อยๆ โอ้กัดแบบใหญ่17ครับโอ้ดีล่ะ นี่ไงตัวเข่าตาผม17ครับ สรุปฝั่งนั้นได้2แต้มแค่นั้นครับบ่กัดเลยทีนี้ มันกัดยากครับปลาหมองหัน2แต้มครับแค่นั้นเอาไว้ก่อนครับแล้วจะมาต่อฝั่งนี้ เพิ่นไปปลาปล่อยได้เพิ่นมา บ้าหางทางมันปล่อยอยู่เสมอ ไม่สร้างว่าเด้อ เห็นผมได้หลายบ่จ๊ะ ใสงามเลยเว้ย โอ้ ไหวเว้ย นี่ คือว่าปลาปล่อย คือว่าจั่งใดวะ คือว่าปลาปล่อย ปลาปล่อย เดี๋ยวนี้ฮ้องปลาปล่อยเด้วะ ข่อยหางตามข้างทางอยู่ปล่อย เลอะเทอะอีหลี คนบ้านผมนี่คักอยู่ตัวนี่ แถวๆ นี้ มีแต่ผู้จริงจัง ครับ ง่ายหน่อยกัด แต่ตัวน้อยๆ ครับ ตัวใหญ่มีอยู่มันบ่กัด คันน้อยก็น้อยเกินนะ จะมาย่ำมือใหม่ โอ้ กัดอีกเห็นบ่นะ จะมาย่ำใหม่นะครับ มือใหม่ มือใหม่ ไป นี่ <laughs> หลวงพ่อปล่อยปลา กูได้เงินสมองอีหลี เห็นได้หลายห่วงเลยวะ ปลาได้หน้าบ่น่ะ น้ำเยอะกว่าเดิมนะ ฝนตกว่า น้ำก็ยังตกบ่แห้งนะ เอาเบิ่งสิมีปลาบ่ มื้อนั้นก็ยังกัดยับๆ เลยมื้อนั้น ต้องมีแล้ววะ ไว้ อุ้ย เหี้ยเอ้ย กัดเลย ใส่ดี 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 <laughs> กัดเลยไปหมอ อยู่ในน้ำปิงกะย่านได้นี่ โอ้ มันก็แล้วมั่งแล้วแนวนี้ ก็สิปีนท้องแบบเกาะรถเบ โอ้ ยางมันอ่อนจัดเลยครับ สามารถสิมาตีไม้โดยเฉพาะได้ปลาปกๆ นี่ สวย สวย โอ้ โดดพอดี แต้มที่ 18 นะครับ โอ้ เบิ่งก่อนนะ 18 ครับ นี่นะ มันทางผมที่แรกนี่แหละ ตัวนี้แหละ สวย ต่อมาเลยครับ มีแต่คนขี้แพงแถวนี้ <laughs> เงียบได้ ข้างทางหนองน้ำมันยังหวงอยู่เลย โอ้ย สมอยากมาบ่เนาะมาเนี่ย คือมีเลย ไม่ดีครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตีบ่กินเลยครับ กัดอยู่แม้ตัวน้อย แต้มที่ 19 นะครับ ลงคอครับ ไม้เดียว ต่อครับ <laughs> กัดเถื่อนดีว่ะ ตีเข้าจุดมันครับ กัดเลย ตุ่มเจ้าตุ่มเนาะ ตามไปเมื่อกี้ เป็นบ้าบ่สิไปจะมาเห่ากันไปละ จะเป็นตาเบื่ออยู่ดีมาเห่ากันนี่ สร้างเป็นตาซะ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย แต้มที่ 20 ครับ <laughs> กัดแบบบ่มีอาการเลยไหม อยู่ดีมาเห่ากันไปมา โอ้ 20 ครับ ตามมาเลย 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ย่ำมาสั่น กว่าสิกัดได้ นี่ครับ แต้มที่ 21 นะ เต็มข้อ ย่ำโคตรนานนะ <laughs> ก็หล่องนี่ครับ ที่แต่มีปลา เห็นปลาขึ้นอยู่นะ แต่บ่รู้ว่าจะกัดบ่นะครับ บ่เคยตีเลยในหล่องนี้ มันตื้นดอกน้ำ หล่องน้ำคักๆ เลยแหละ <laughs> ก็หล่องน้ำมันนะ เรียบร้อย โอ้ ดูอีกเหรอ <laughs> หน่อยจัดเลยครับ โอ้ วัดค่อยๆได้วัดบ่ถนัดเนาะว่าทางนั้นเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ซ้ำนี่ละแต้มที่22ครับ เป็นแต้ม ไป โอเคครับนาคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะตอนนี้อยู่หน้าบ้านเจ้าของครับมาแล้วครับ ฝนลิ่นนะ ตอนนี้เนี่ย บ่ายโมง 55พอแล้วครับ22แต้มครับมื้อนี้ <laughs> ก็พอได้อยู่นะครับมีแต่ปอกๆนะร่องน้ำไหลกันยังหวงเนี่ยโอ้ชีวิตปล่อยปลาเด้อเพิ่นยังว่า เงือดผมก็ตีต่อเลยเนี่ย อันนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ